เปิดภาพล่าสุดกุ้งพลอยโพสต์ซึ้งขอบคุณสามี หลังแยกทางมานาน 3 ปี ถึงแม้ status จะเปลี่ยนแต่ความสัมพันธ์ในฐานะพ่อแม่ไม่เคยเปลี่ยนสำหรับหนุ่มศรรามเทพิทักษ์และกุ้งพลอย กนิษฐรินทร์พัชรภักดีโชติโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเป็นเรื่องของน้องวีจิลูกสาวสุดที่รักด้วยแล้ว ทั้งคู่ก็ยิ่งให้ความสำคัญมากเป็นพิเศษ โดยจะเห็นได้จากเหตุการณ์ล่าสุดในตอนที่หนูน้อยมีอาการไม่สบาย ซึ่งสองคนต่างก็มาช่วยกันดูแลและให้กำลังใจลูกสาวอย่างใกล้ชิด จนกระทั่งน้องวีจิค่อยๆมีอาการดีขึ้นตามลำดับ และจากโมเมนต์ดังกล่าวนี้เอง ทางด้านกุ้งพลอยก็ได้มีโอกาสใช้พื้นที่บนอินสตาแกรมกล่าวคำขอบคุณส่งตรงถึงอดีตสามีหนุ่มศรราม ซึ่งมีเนื้อหาใจความว่าขอบพระคุณนะคะที่อนุญาตให้นอนกอดลูก3 คืน พร้อมช่วยดูแลลูกในวันที่ลูกไม่สบาย เราช่วยกันทำให้ลูกมีความสุขหายไม่สบายเร็วกลับบ้านได้อย่างมีความสุขและปลอดภัย ขอบพระคุณมากๆนะคะ บุญรักษานะคะวีจิ วีจิฝากบอกทุก